จะ epic แล้ว ก็ GOG หรือ Gods of Genesis นะครับ ก็ God of Genesis ก็ วันนี้ผมจะมา โปรโมทกิลผม ใช่ ชื่อว่า Unlimited Goddess นะครับ นะผมอยู่ เซิร์ฟ Crimson Love ครับ แล้วก็นี่ครับ ชื่อคิริคิมินะครับ แล้วก็มา add ผมได้เลยครับ แล้วก็ ยกคำบอกว่า ผม ได้ ตัวเพชร พอดี ตัว ไพ่ทาโร่เจเนซิสครับ ก็มาดูตัวละครกันตัวนี้ว่าเป็นยังไงกัน โอเค skill แรกคือเมื่อฝ่ายตรงข้าม ซึ่งอาร์เทมิสมันโจมตีแรงจริงนะ <laughs> ตีหมู่ด้วยคือแบบ เมื่อฝ่ายตนลงมือ4ครั้งแล้วอาร์เทมิสทำ damage กายภาพ 300% ของพลังโจมตีต่อสู้ที่เหลือ ค่า HP น้อยที่สุด เพิกเฉยต่อ guardian ทั้งหมด guardian ด้วยคือแบบ ทำ damage กายภาพ 100% ของพลังต่อสู้ศัตรู1ตัวและเพิ่มป้องกันลดลง ป้องกันลดลงหักลบ damage ลบ 30% นาน2 turn ทับซ้อนสูงสุด3 ชั้น ซึ่ง combo กับ แอร์ฉางเอ๋อ ซึ่งฉางเอ๋อ โคตรกลัวรองเท้า <laughs> กลัวรองเท้ามาก ทำ damage กายภาพ 350% ต่อศัตรู1ตัว และเพิ่มเอฟเฟกต์มึนงง นี่จะไม่เกิดผลต่อเป้าหมายเดียวกันติดต่อกัน2 turn งั้นปลุกพลัง3ครั้งตีบวก skill มึนงงลงมือไม่ได้ โต้กลับไม่ได้ หลบเลี่ยงลด กี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว 0% เขาลืมแปลป่ะ status ทนทาน บล็อกลดลงครึ่งหนึ่ง นี่มันกี่เปอร์เซ็นต์ป่ะ 0% น่าจะ ประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์มั้ง เดมอะไรถ้าไม่ตายทำ damage กายภาพต่อศัตรูรวม6ครั้ง แต่ละครั้งคิดเป็น 150% ของพลัง แล้วติดตราโจมตีครั้งแรกจะโจมตีใส่เป้าหมายเลือก5ครั้งที่เหลือสุ่มโจมตีเป้าหมาย skill โจมตีหมู่เมื่อปลุกพลังครั้งที่5ตีบวก skill ทำให้ศัตรูเป้าหมายเข้าสู่สถานะซ่อนตัวไม่ได้ นาน1 turn เมื่อเริ่มต่อสู้ได้รับพลัง1จุดอันนี้ skill ช่วย 300% ของพลังต่อสู้1ตัวมีโอกาส 50% ที่ทำให้เขามึนงง หลังจากล่าได้รับพลัง2จุด เมื่อศัตรู4ดาวตีบวก skill มึนงงลงมือไม่ได้โต้กลับไม่ได้ฝ่ายตรงข้ามน่ะ ของปลีกเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนถ้าไม่ตายเลย skill ทั่วไปกับถ้าไม่ตาย ก็เน้น damage เน้น speed ควบคุมนิดนึง แล้วก็เอาตัวรอด ส่วน support นี่ไม่ sup เลย แล้วก็ damage ก็ นี่ damage เริ่มต้นครับ นี่ ข้อมูลก็เจ้าหญิงแห่งจันทรา สูง112สูงกว่าผมอีก <laughs> น้ำหนัก 51 เป็น ranger ธาตุมืด ไม่ชอบ ชายหนุ่มที่เข้ามาจีบตนเอง โอเค หัวหน้าหมู่เกาะอเมซอนอ๋อ ใช่ใช่อาร์เทมิส โอเค ได้เวลาเปิดแล้ว ผมภาพมาเพื่อแบบอะไรนะ เพื่อ ยื้อเวลานิดนึง ให้คลิปมันนานๆ นานๆ มิชลินมึงไม่ต้องมาก็ได้ โลกิ ผมไม่ได้ปั้นโลกิเลยคือ มิชลินตูนี่5 ดาวเดิมมั้งเนี่ย ลานไซรอสนี่ตูไม่ได้ปั้นเลย มาโคโปโลโอเค เลีย แต่มิชลินตู ไม่ได้ อ่ะ มา ไหนๆละ หนึ่งตัว เปิดให้หมดอ่ะ โอ้โหโรบินฮูด โอเค ตัวเพชรนี่ไม่ได้ช่วยการันตีอะไรเลยความจริงด้วยสัตว์จริงนะ มัน ตั๋วทองนี่แหละ เดี๋ยว ได้ผมได้แมรี่ เดี๋ยวแต่แมรี่ ต้องมีกี่ตัววะเนี่ย อยากได้อาเชอร์สักตัว ไอ้บัง อยากได้ตัว damage ดันมี damage ทั้ง damage เดี่ยวทั้ง damage หมู่ อันนี้ damage หมู่ล้วนเนี่ยดูผมครับ ได้ตัวแล้วบ้าง ไอ้ลูซิเฟอร์เนี่ยผมเป็นโจมฝึกให้โจมตีเดี๋ยวโจ๊กเกอร์ก็ เคยปั้นนะแต่ตอนนี้ ปั้นไป damage ก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อะ <laughs> ถึงอัพ ผมเน้นลูซิเฟอร์ เนี่ยดูเมอร์ลิน เกเบียน support 2ตัว อ่ะ เวทตัวเมดูซ่า ไอ้นี่อีกตัวไอ้บ้าเอ้ย เวทเยอะยิ่งกว่า แต่ช้างผมก็อยากจะเล่นนะ ถ้ามีคน combo ถ้าได้ อาร์เทมิสมาด้วยก็ดีใจมากเลย โหตอนนี้ผมอยากได้อะไรไหมรู้ไหมผมจะได้แดกคูล่า วาคิลลี่ทีมในฝันเลยแม่งเลย แดกคูล่าวาคิลลี่นี่มาบ่นนะ แดกคูล่าวาคิลลี่ ฮาเดส แม่งจะเป็น dream team เลยเดี๋ยวผมปั้นโจ๊กเกอร์เอามา damage เอาความจริงนะลูซิเฟอร์บางที damage มันก็ สู้ตัว SR ไม่ได้อย่างเช่นโจ๊กเกอร์เนี่ย ถามว่า damage จัดไหม ผมถือว่าจัดมากเลยถ้าเอาของดีๆอะไรดีๆแม่งตีโคตรแรงเลยแต่ปัญหาคือ ตอนที่ผมปั้นได้แค่3ดาว แล้วคือชิ้นส่วนพี่แกแม่งหายากชิบหายเลยตัวอื่นได้เต็มเลยเนี่ยอย่างเช่นพี่นิชลินเนี่ย พี่นิชลินสตาร์เนี่ยผมจะไป6ดาวแล้วเนี่ย <laughs> พี่นิชลินสตาร์เนี่ยผมจะไปเนี่ยพวกนี้ที่ไม่ได้ปั้นเนี่ย ผมได้น้องแมรี่แล้วโอเค combo กับแดกคูล่าด้วย เอ้า เนี่ยลิลิธผมก็อยากได้ลิลิธ พอลิลิธมัน damage โคตรแรงเป็น assassin ที่ เอาความจริงคือแรง เผลอๆกับแรงกว่าลูซิเฟอร์ถึงลูซิเฟอร์อาจจะดูแรงนะแต่ถ้าเกิดมีตัว ความสามารถหลบ หรือเป็นอมตะ ตีไปก็เปล่าประโยชน์ ตี <laughs> ไปก็เปล่าประโยชน์อะไอ้บ้าเลย บางทีโดนตัวแทงอย่างเช่นฉางเอ๋อเรียกลูกบอลมาดาบหักครับรออะไรฟันโป๊ะโป๊ะก็จะฟันไข่แตกอีก นั่นแหละ จุดอ่อนและจุดบอดด้วยก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ dream team ของผมก็คือ เดคูล่า กาไอ้กาเบียนมาเกี่ยวอะไรวะ ก็ dream team เนี่ย ฮาเดสไอ้นี่ คือ วอคิลี่เนี่ย dream team เลยอะโคตรถึกเลย แต่ ผมก็สุ่มได้ น้องแมรี่มาเอาน้องแมรี่มาทำ damage แทน เมดูซ่า ดีกว่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับบ๊ายบายเจอกัน next year นะครับ น้องน่ารักอ่ะ บ๊ายบายครับผมก็ยังใช้โมโคโปโลต่อไปเพราะผม ยังไม่มีเวอร์คิวรี่อ่ะ <laughs> บ๊ายบายครับ see ya เจอกัน next year นะครับ